สวัสดีครับคุณผู้ชมมาแล้วนะครับกับข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆใน NSP หนึ่งเก้าแปด ในวันนี้นะครับก็จะมีข่าวดีล่าสุดสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เฝ้าติดตามผลงานของน้องโฟกัสจรัสพลจากไลฟ์สดที่ผ่านมานะครับ น้องโฟกัสได้แจ้งให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามาพูดคุยในไลฟ์สดด้วยว่า จะได้ชมผลงานของน้องโฟกัสในเร็วๆนี้ ข่าวดีล่าสุดก็คือ หนึ่ง น้องโฟกัสก็จะมีผลงานเพลงใหม่ออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเร็วๆนี้นะครับ และตอนนี้น้องโฟกัสยังแจ้งอีกว่ากำลังหาเพลงอยู่
ติดตามมาตลอดไหมโฟกัส
ครับขอบคุณมากครับแม่เดี๋ยวรอติดตามในค่ายด้วยนะครับผม
นี่ รอ คือเมื่อใดสิเปิดเพลงบรรลุ
ครับเทปรอ
รอฟังให้ดีผล
รอก่อนนะครับผมแม่ตอนนี้กำลังหาเพลงอยู่ครับ
ติดตามผลงานอยู่นะลูกโฟกัส
ครับแม่ขอบคุณมากมากครับ
มากด้วย
กันด้วยนะครับ
ครับ
สอง เกี่ยวกับน้องโฟกัส การที่จะไปออกรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ทราบนะครับ
ครับ
จะมาร้องไมค์หมดหนี้ เมื่อไหร่อะลูก
ไม่หมดนี่เดี๋ยวไวๆนี้แน่นอนครับผมรอผมออกเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรีบแจ้งเลย
และจะได้ชมผลงานเพลงใหม่ของน้องโฟกัสจรัสพลอย่างแน่นอนนะครับ และคุณผู้ชมที่เฝ้าติดตาม ผลงานของน้องโฟกัสอยู่ ติดตามได้ในช่อง YouTube ในต้นสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ และต่อมา เรามาดูภาพล่าสุด น้องโฟกัสกับน้องลีโอนะครับ ที่ได้บันทึกรายการด้วยกันนะครับ และได้เผยภาพออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ให้คุณผู้ชมได้หายคิดถึงนะครับ และรอชมผลงานของสองหนุ่มกันต่อไปว่า จะออกมาเมื่อไหร่ และทางช่องของเราจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบในครั้งต่อไปนะครับ และรอชมความน่ารักของสองหนุ่มกันด้วยนะครับ ภายในช่อง YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ด หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่สดตรงทุกวัน ติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารที่สดตรงทุกวัน สวัสดีครับ